สานความรัก เสริมความเข้าใจ เชื่อมร้อยสายใย ใส่ใจสุขภาพจิต โครงการสื่อสารเพื่อเฝ้าระวังสุขภาพจิตในเด็กและครอบครัว ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผ่านสื่อวิทยุกระจายเสียงและละครเร่ คณะวิทยาการสื่อสาร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี เสนอรายการ พ่อแม่อุ่นใจ ครอบครัวอุ่นรัก
Kasih mesra ibu bapa membawa keluarga bahagia.
สร้างสรรค์รายการโดย เครือข่ายวิทยุเพื่อเด็กและครอบครัวภาคใต้ สนับสนุนรายการโดย กองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติ ยูนิเซฟ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะโดยมีดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์และคุณอิบรอเฮงมาเละเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat dan juga selamat berjumpa kepada sidang pendengar ibu bapa yang dikasihi sekalian. Ini adalah ruangan kasih mesra ibu bapa membawa keluarga bahagia.
รายการนี้สร้างสรรค์รายการโดยเครือข่ายวิทยุเพื่อเด็กและครอบครัวภาคใต้ค่ะ แล้วก็เป็นรายการในโครงการสื่อสารเพื่อเฝ้าระวังสุขภาพจิตในเด็กและครอบครัวในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผ่านสื่อวิทยุกระจายเสียงคณะวิทยาการสื่อสาร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ โดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติยูนิเซฟซึ่งในรายการของเรานะคะก็จะมีเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่ผู้ปกครองและผู้ที่ดูแลใกล้ชิดเด็กค่ะเพราะว่าในรายการของเราก็จะมีข้อควรปฏิบัติต่อเด็กการดูแลสุขภาพจิตในเด็กบทบาทของภาคส่วนต่างๆต่อการดูแลคุ้มครองเด็กและเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจอีกหลากหลายค่ะเรียกได้ว่าเมื่อพ่อแม่ผู้ปกครองฟังรายการของเรานี้แล้วนะคะก็จะได้ดูแลบุตรหลานของเราได้อย่างเหมาะสมพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักรายการที่จะสานความรักเสริมความเข้าใจเชื่อมร้อยสายใยใส่ใจสุขภาพจิตค่ะ
Ya, sidang pendengar yang dikasihi sekalian, ruangan kasih mesra ibu bapa membawa keluarga bahagia ini adalah satu ruangan untuk tanah, untuk nak memberi semangat kepada orang menjadi ibu dan juga orang menjadi bapa supaya kita lebih-lebih lagi uh, kasih mesra yang sejati dan juga uh, kita berdamping bersama dengan anak-anak ataupun cucu-cucu kita yang mana ada di bawah naungan hak kita tu. Dah. Oleh itu sidang pendengar yang dikasihi sekalian, ruangan kita di sini Dah, demi untuk kasih belah dah kepada adik-adik kita, uh, untuk kepada ibu bapa kita yang mana kita tu uh, belum lagi kita berdamping dengan anak-anak, belum lagi kita tanamkan jiwa semangat yang sejati untuk anak-anak, kita bersama rapat sekali dah. Kerana ruangan kita di sini juga kasih belah dan juga kasih sayang dengan keluarga setiap keluarga yang kita boleh sokongi daripada uh, กองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติ ataupun UNICEF.
คุณสุเฮงคะ การที่คนเราจะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนั้นนะคะ ก็จะต้องมีองค์ประกอบในหลายๆด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการมีอาชีพที่มั่นคงนะคะ ที่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้สำหรับผู้ใหญ่ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็จะส่งผลให้คนในครอบครัวมีความสุขไปด้วยนะคะ แต่หากมองถึงสิ่งเหล่านี้แล้วค่ะ ดิฉันก็คิดว่ามันเป็นเพียงแค่ปัจจัยภายนอกนะคะ ที่จะทำให้คนเรามีความสุขเท่านั้นนะคะปัจจัยที่สำคัญที่จะทำให้คนเรามีความสุขนั่นก็คือการที่เรามีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีค่ะ
ครับผมก็เห็นด้วยนะครับคุณพรพิมลครับการที่เราไม่มีโรคภัยก็ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐนะครับและหากเราไม่มีโรคทางกายและโรคทางใจแล้วล่ะก็เราก็จะดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขด้วยนะครับ
ค่ะคุณสุเฮงคะแต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่นะที่เราหรือว่าเด็กประสบกับภาวะวิกฤตดิฉันคิดว่าจิตใจที่เข้มแข็งกำลังใจแล้วก็การดูแลเอาใจใส่จากคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นจากพ่อแม่ผู้ปกครองผู้ดูแลใกล้ชิดเด็กก็มีความจำเป็นนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นตัวที่จะช่วยเยียวยาให้ลูกหลานของเราเนี่ยได้ก้าวข้ามกับสิ่งที่เขากำลังประสบอยู่แล้วก็สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขต่อไปค่ะแต่ในทางกลับกันนะคะคุณสุเฮงคะหากเด็กเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้รับการเยียวยาจิตใจที่ถูกต้องเหมาะสมก็จะมีปัญหาอื่นตามมาอีกมากมายค่ะส่วนจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้างทางรายการของเราในวันนี้นะคะมีคำตอบให้คุณผู้ฟังในช่วงคุยกับนักจิตพิชิตความเครียดค่ะ
Ya, sidang pendengar yang dikasihi sekalian, apabila berlaku kekacauan di kawasan sempadan selatan tempat kita di sinilah. Deh, apabila berlaku semangat orang di dalam sempadan selatan, orang di wilayah kita pun uh, begitu kurang. Deh, lebih lagi semangat pun kurang, jiwa pun kurang dan serba salah di atas uh, pekerjaan yang mana kita nak lakukan tiap-tiap hari. Oleh itu ibu bapa yang dikasihi sekalian, ibu bapa pun kurang, situ kurang, sini kurang, ibu bapa kena paling tengok kepada anak cucu kita kata, kata eh semangat dia tu punah setara mana. Lalu tu ruangan kita di sini uh, membawa kepada ibu bapa adik kakak bersama dengan นักจิตพิชิตความเครียด di sini bersama ikuti.
คุยกับนักจิต พิชิตความเครียด ชวนคิดชวนคุย โดยรัชนีบินยูโซะและทีมวิทยากรจากศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบสอง ปัตตานี กรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ดูแลและผู้ใกล้ชิดกับเด็กๆทุกท่านค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงสัมภาษณ์พิเศษคุยกับนักจิตพิชิตความเครียดในรายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักช่วงนี้นะคะเราเชิญผู้รู้นะคะร่วมสนทนาพูดคุยกับดิฉันและคุณพ่อคุณแม่ผู้ดูแลและผู้ใกล้ชิดกับเด็กๆขอต้อนรับคุณนุรินาบาเกาะจากศูนย์สุขภาพจิตที่สิบสอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะคะซึ่งคุณพ่อคุณแม่ผู้ดูแลและก็ผู้ที่ใกล้ชิดกับเด็กๆอยู่นะคะทุกท่านเลยค่ะอาจจะกำลังมีคำถามอยู่ในใจนะคะว่าหากบุตรหลานของเราค่ะเอ่อซึ่งเคยประสบภัยพิบัติหรือว่าเหตุการณ์ฉุกเฉินมาแล้วไม่ได้รับการเฝ้าระวังทางด้านสุขภาพจิตหรือว่าทำให้ความวิตกกังวลของเด็กเนี่ยคลี่คลายออกไปตรงนี้นะคะมันจะเกิดปัญหาขึ้นทั้งในระยะสั้นและก็ระยะยาวก็คือเมื่อเด็กโตขึ้นวันนี้นะคะคุณนุรินาจะมาช่วยไขข้อข้องใจตรงนี้ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ เอ่อคุณนุรินาคะจากการทำงานของเอ่อคุณนุรินาในด้านของการเฝ้าระวังสุขภาพจิตทั้งในเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะโดยเฉพาะการมีส่วนช่วยดูแลแล้วก็แก้ปัญหาด้านสุขภาพจิตแก่เด็กและเยาวชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราเนี่ยคุณนุรินา
ค่ะ
เอ่อพบกับเด็กๆที่ไม่ได้รับการดูแลด้านสุขภาพจิตมากน้อยแค่ไหนคะ
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าศูนย์จะไม่ได้เจอเด็กๆโดยตรง อาจจะเจอในกรณีที่เป็นเหตุการณ์เหมือนโรงเรียน อาจจะมีกิจกรรมที่เราจะไปจัดและลงไปพร้อมกับในพื้นที่ แล้วส่วนใหญ่อย่างที่บอกนะคะว่าในทุกโรงพยาบาลชุมชนจะมีนักจิตวิทยาอยู่ ซึ่งเป็นเครือข่ายของเราที่จะคอยดูแลเด็กๆ ผู้ได้รับผลกระทบ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะคะ แล้วการดูแลของชุมชนเท่าที่ตลอดเวลาที่มีเหตุการณ์มานะคะ ก็คือจะคอยติดตามน้องๆ อาจจะมีบางรายที่ตกหล่นไป เพราะด้วยที่ว่าอาจจะแค่หนึ่งคนที่ประสบเหตุแล้วไปเรียนอีกโรงเรียนหนึ่ง แล้วเด็กคนนั้นอาจจะไม่ได้ดูแลกับสาธารณสุขเราดูแลอาจจะไม่ทั่วถึง เพราะว่าน้องอาจจะอยู่ในระบบการศึกษา อันนี้อย่างที่เคยบอกต้นๆว่าคนใกล้ชิดคือผู้ปกครอง แล้วก็คุณครูที่จะต้องช่วยดูแลแล้วสังเกต ถ้าเมื่อเห็นอะไรที่เปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนหรืออะไรเปลี่ยน สามารถขอความช่วยเหลือโรงพยาบาลชุมชนใกล้บ้านได้เลยค่ะ
ค่ะก็โดยปกติแล้วข้อมูลตรงนี้นะคะหรือว่าผู้ที่ เข้ารับการดูแลนะคะ สถิติต่างๆเนี่ยทางศูนย์นี่จะจะไม่มีอยู่ใช่ไหมคะหรือว่าเขามีการแจ้งเข้ามาไหมคะว่าในแต่ละปีเด็กๆที่ได้ รับการเยียวยาหรือว่าการดูแลในด้านของสุขภาพจิตเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนทางศูนย์ได้รับแจ้งข้อมูลบ้างไหมคะ
ได้ค่ะ เพราะว่าในของระบบเราจะมีระบบฐานเก็บข้อมูลผู้ได้รับผลกระทบอยู่ก็คือ วี เอ็ม เอส นะคะ ทางศูนย์ก็จะคอยดูแลแล้วก็คอยติดตามแล้วก็ส่งต่อข้อมูลนี้ให้กับพื้นที่อะค่ะ
ค่ะ เอ่อ จากจำนวนนี้มันมีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรคะ เอ่อ เท่าที่เราได้สังเกตมานี้แต่ละปีนี้เด็กที่เข้ารับการดูแลนะคะ
อ่าเด็กได้รับการดูแลหรือว่าเด็กที่ได้รับผลกระทบก็จะอยู่ประมาณพันกว่ารายนะคะ แล้วก็จะมีน้องๆแล้วก็เจ้าหน้าที่คอยดูแลแล้วก็จะรายงานมาให้เราทราบอยู่แล้วอะค่ะว่า
อืม
ชุม เอ่อ โรงพยาบาลชุมชนได้เข้าไปทำอะไรกับน้องๆแล้ว แล้วก็ถ้ามีน้องคนไหนที่มีภาวะเสี่ยงเราก็จะส่งต่อให้กับโรงพยาบาล เอ่อ ทั่วไปแล้วก็โรงพยาบาลจิตเวชค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเด็กๆที่ได้รับการเยียวยาได้รับการดูแลในด้านของสุขภาพจิตก็มีอยู่พอสมควรนะคะ แต่แน่นอนค่ะ ใน ในจำนวนพันกว่าคนตรงนี้นะคะ มันก็อาจจะมีการตกสำรวจไปบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะ คุณผู้ฟังค่ะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ที่ดูแลอยู่นะคะ ก็หากว่า เอ่อ เด็กๆเหล่านี้นะคะ ที่เขาได้รับผลกระทบนะคะ อาจจะประสบกับภาวะฉุกเฉินต่างๆ ภาวะวิกฤตนะคะ มันเกิดผลกระทบต่อเด็กๆแน่นอนใช่ไหมคะ ผลกระทบเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่ ไม่ได้ให้การดูแลให้เขาหายความกังวลใจตรงนั้นไป ให้ปมตรงนี้มันหายไป ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับเด็กๆเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่บอกถ้าเราดูแลไม่ไม่รวดเร็วแล้วก็ไม่ไม่ทันกับกับเด็กใช่ไหมคะถ้าเด็กเหมือนที่อย่างที่บอกเป็นปมแล้วเป็นปมนานๆเขาก็จะเป็นปมที่แน่น
ค่ะ
การเป็นปมของเด็กตรงนี้จะทำให้พัฒนาการทางด้านสังคมและจิตใจ อาจจะมีผลกระทบตรงนั้นแล้วก็จะมีผลกระทบต่อเอ่อสุขภาพจิตกับเด็กในอนาคตได้
ในการเข้าสังคมในการใช้ชีวิตประจำวันของเขาอาจจะมีปัญหาต่อไปนะคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ คือเด็กบางคนอาจจะแบบไม่กล้าออกไปไหนเลย ชอบอยู่คนเดียวเก็บตัว กัดเล็บดึงผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ โดยปกติแล้ว เอ่อ พฤติกรรมเหล่านี้มันจะอยู่ในช่วงชีวิตของเด็กแล้วก็เยาวชนใช่ไหมคะแต่ถ้าหากว่าเมื่อเขามีชีวิตที่โตขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
อาจจะเข้าสู่ในภาวะของการใช้ชีวิตตามปกติ อาจจะเข้าสู่ในชีวิตของการทำงานตรงนี้นะคะ มันจะมีผลกระทบต่อเขาไหมคะ
อืมอาจจะทำงานเหมือนกับว่ายังไงนะคะ ถ้าบอกว่าเด็กเอ่อที่เคยได้รับแล้วอาการมาเกิดตอนที่โตตอนที่ทำงานอาจจะรู้สึกว่าปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมยากขึ้นรู้สึกไม่ไว้ใจในสิ่งแวดล้อมแล้วอาจจะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานลดลงได้ค่ะ
หรือทำให้แบบว่ามี มีความคิดในแง่ลบ
ใช
กับการใช้ชีวิตนะคะทำให้การใช้ชีวิตของเขาอาจจะไม่มีความสุขเนาะ
่ ใช่ค่ะ ใช่ อาจจะมองว่าโลกนี้เลวร้ายอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
มันเลวร้ายเหลือเกินนะคะก็ตรงนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะในการที่เราจะต้องมาช่วยกันเยียวยาเด็กๆเหล่านี้นะคะถ้าเป็นไปได้เราก็ไม่อยากจะให้ เด็กนะคะที่ได้รับผลกระทบเนี่ยตกหล่นหรือว่าตกสำรวจกันไปนั่นแน่นอนค่ะเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ผู้ดูแลแล้วก็ผู้ใกล้ชิดนะคะที่จะต้องช่วยกันเฝ้าระวังช่วยกันติดตามดูแลเยียวยาจิตใจของเด็กๆเหล่านี้ด้วยนั่นเองนะคะก็ไม่อยากให้มองข้ามเพราะว่าแน่นอนค่ะมันจะมีผลกระทบต่อเด็กๆในภายภาคหลังด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะเห็นไหมล่ะคะว่าการที่เด็กๆนะคะไม่ได้รับการดูแลในด้านจิตใจนะคะ มันจะทำให้ความกังวลใจของเด็กๆเนี่ยคลี่คลายออกไปจากใจ มันจะมีผลกระทบตามมาเป็นอย่างมากเลยนะคะก็เชื่อว่าผู้ใหญ่หลายๆท่านค่ะที่เคยผ่านประสบการณ์วิกฤตมาในวัยเด็กอาจจะยังคงมีภาพความทรงจำต่างๆเหล่านั้นติดตัวมานะคะบางคนก็อาจจะกลัวคนแปลกหน้าไปเลยนะคะบางคนก็ไม่กล้าที่จะเผชิญกับปัญหาหรือว่าความกดดันนะคะกลัวทะเลนะคะ
ใช่ค่ะ
บางคนอาจจะสงสัยว่าอุ๊ยทำไมกลัวทะเลทะเลออกจะสวยเขาอาจจะมีอะไรสักอย่างแต่เขาไม่ได้ถูกคลี่คลายเมื่อตอนเด็กใช่ไหมคะกลัวฟ้าร้องกลัวเอ่อเสียงดังอย่างนี้ใช่ไหมคะหรือว่าอาการหนักๆก็อาจจะอย่างที่คุณนุรินาบอกหนีจากสังคมไปเลยเก็บตัวเงียบอยู่คนเดียวนี่ก็เป็นผลนะคะที่มาจากการที่ไม่ได้รับการดูแลด้านสุขภาพจิตตั้งแต่เด็กนะคะเมื่อเด็กผ่านวิกฤตหรือว่าเหตุฉุกเฉินนั้นมานะคะหรือว่าได้รับการดูแลอย่างอย่างไม่ทันท่วงทีหรือว่าอาจจะช้าเกินไปนะคะก็อาจจะมีผลกระทบเหล่านี้ตามมาอย่างแน่นอนเลยนะคะและช่วงนี้ค่ะคุณผู้ฟังเราเชิญคุณไปฟังคุณอิบรอเฮงมาเละนะคะที่จะมาสรุปสาระสำคัญให้เราได้ฟังกันนะคะ
อะไรใช่ค่ะ
Ya, terima kasih kepada Rachni. Kesimpulan dari Nurina Bakok deh, ศูนย์สุขภาพจิต yang kedua belas untuk sidang pendengar ibu bapa yang dikasihi sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, mungkin ada sidang pendengar ibu bapa adik kakak tu deh, uh, ada soal kata apabila ada kanak-kanak kita uh, yang bermasalah dengan kesihatan jiwa dan kita tidak bercara, nanti susah lagi akan datang. Nak ayat kata, uh, sidang pendengar ibu bapa yang dikasihi sekalian, ibu bapa kita semua tu ada anak, ada orang di bawah deh, kena jaga. Lepas tu apabila kita ada anak, apabila anak kita tu ada masalah, lepas tu kita tidak ukar masalah, nanti kita sesal lagi akan datang.
Nanti kita susah lagi masa kok tak pay sikit lagi deh. Jadi nak ayat kata ibu bapa yang dikasihi sekalian, jika ibu bapa deh ada masalah, deh ibu bapa sendirilah kena hubungi dengan uh, pihak berkenaan deh. Uh, tangga mula-mulanya ibu bapa sendiri kena ukar masalah. Tapi kalau tidak upaya sangat, boleh kita hubungi dengan pihak berkenaan deh. Uh, pihak berkenaan ni sepertinya โรงพยาบาลส่งเสริมสาธารณสุข di kawasan kapur tepak adik kakak deh. Ha, tu dia. Baik guru sendiri pun deh. Ha, guru yang bertanggungjawab duk mengajar anak-anak deh. Ha, jika ada duk perhati tengok anak-anak kita tu ada masalah deh, pelajar kita ada masalah, segera kita kena ukar. Kerana kalau kita tidak ukar ni lagi kita susah deh, masa akan datang ni lagi susah deh. Jadi nak ayat kata data yang ada jumlah deh, ha, data yang ada jumlah kanak-kanak yang ada masalah lebih kurang seribu orang lebih deh. Ha, ni hak anak ataupun budak-budak yang ada masalah berkenaan dengan uh, kesihatan jiwa. Ha, tu dah. Ha, mengikut deh ha, pendapat daripada Nurina Bakok Sun Sukapap Cit yang kedua belah petani ni, ha, beri kenyataan kepada kita, jika ada anak-anak kita yang ada masalah, segeralah kita deh. Ha, kalau kita tak mengatasi dengan benda-benda ni tu, nanti kita nanti kita sesat deh. Ha, tu dia. Uh, natijah yang berlaku jika tidak bercara dengan baiknya, mungkin anak akan menimbulkan masalah lagi akan datang. Masalah gapo tik hak uh, kita duk sering kali sangat hak kita duk bergari, duk tengok, duk nampak tu supaya dengan uh, kadang-kadang budak ni dia suka duduk sore diri. Deh, uh, budak ni uh, tak mau duduk dengan orang ramai, duduk sore diri. Kadang-kadang duduk sore diri ni nampak serba salah ya. Deh, bola tak main, senam gapo tak main, gu pun tak masuk. Deh, cara duduk di rumah saja deh. Ha, tu dia. Kadang-kadang kita tengok sekali ni adik-adik ataupun anak-anak kita tu suka duk main ha, telefon tangan sore diri. Hak tu orang panggil satu satu benda, satu satu benda hak orang panggil anak kita suka main benda, benda tu deh. Tapi hak Suhaib duk sebut di sini ni, duk saja, tak ada buat gapo. Deh, cuma duduk saja tak ada buat gapo, buat kerja pun tak buat, mengaji pun malah, duduk sehari-hari nampak mendengung. Lepas tu kita perhati tengok dia tu nampak takut sangat, takut, takut belaka. Orang mari pun berasa takut. Deh, duduk rumah saja pun kadang-kadang mari rasa takut. Deh. Uh, apabila dia tu nampak takut tu dikatakan dia tu pelik lah uh, dengan orang ramai-ramai tu deh. Lepas tu apabila kita ni tidak ukar masalah deh, nanti uh, anak-anak kita ataupun pelajar-pelajar, untuk guru yang ada pelajar tu, Nanti pelajar kita pun uh, menimbulkan masalah eh, di dalam masyarakat nanti. Deh, eh, sebab itu ibu bapa adik kakak yang dikasihi sekalian, kalau anak-anak kita ada masalah, deh, ada masalah supaya dengan kita duk tengok tu lah di tempat-tempat kita ngagu tak masuk bola tak main, deh, uh, saing-saing pun tak ada gapo duk, cara duduk sore tahu rumah saja tak ada buat gapo. Uh, benda-benda ni tu deh cepat dengan cepat lah deh. Uh, pihak kami tu we cepat uh, pergi cari pihak berkenaan untuk kita nak ukar masalah supaya tok si dia tu uh, ada masalah kesihatan jiwa lagi akan datang. Deh, ha, ni kena pesan bagi kepada ibu bapa kita lah deh. Uh, jika anak-anak kita nampak duk menengung, deh, tak usah kada tanya kata ngaji boleh tak boleh, ngaji pandai tak pandai, cidik tak cidik, kita tengok dia duduk hari-hari di atas rumah, depan rumah ataupun di dalam rumah dia tu duk menengung tak tahu tahu apa. Ha, ini segera deh. Ha, apabila kita bawa pergi di hospital tu, deh, pihak hospital tu dia boleh ukar masalah, boleh cari ubat bui. Deh, jika tidak pandai dengan pihak hospital di tepi rumah kita, dia akan pergi kepada hospital besar sikit pada tu. Deh, ataupun lain-lain lagi deh. Itulah ayat kata ibu bapa adik kakak kita, jangan lock lah anak-anak kita. Jika anak kita ada masalah, deh, kita segera kita dengan secepat mungkin deh, dikatakan kita kena เยียวยา dan จิตใจ dia tu uh, jadi cepat mungkin. Deh, ha, dan nantilah kita boleh kejayaan, eh, boleh kita tengok kejayaan anak kita tu uh, klik kembali kepada seperti anak-anak orang ramai lagi, insya-Allah deh. Ha, sekian, wassalam.
ขอขอบคุณคุณนูรีนาบาเกาะจากศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบสอง ที่มาร่วม ส่งมอบความรู้ให้กับเราและคุณอิบรอฮิมมาเละนะคะที่ร่วมถอดสาระสำคัญเป็นภาษามลายูให้เราได้ฟังกันด้วยนะคะช่วงนี้ค่ะเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังช่วงต่างๆจากรายการต่อไปเราทั้งสามคนขอลาคุณผู้ฟังกันไปก่อนสวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังคะนี่ก็คือเรื่องราวที่ทางรายการได้พูดคุยกับวิทยากรจากศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบสอง ปัตตานีค่ะ ซึ่งหากเราได้ฟังแล้วนะคะเราก็จะมีทางออกให้กับเรื่องที่เรากำลังประสบพบเจอได้อย่างถูกต้องเหมาะสมค่ะ
จูนทำอะไรอยู่น่ะ
ฉันกำลังจะส่ง เอส เอ็ม เอส ไปที่รายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักเพื่อรับของที่ระลึกนะสิ
จริงเหรอฉันส่งบ้างสิส่งไปที่ไหนอ่ะ
ง่ายๆเลยเจนี่ เพียงแค่เข้าไปที่เมนูข้อความแล้วพิมพ์ สองแปด ตามด้วยชื่อและนามสกุลแล้วส่งมาที่ สี่ห้าห้า สี่ห้าสองสอง แค่นี้ก็รอรับของที่ระลึกได้เลยจ้า
ว้าวรอช้าไม่ได้แล้วงั้นส่งเลยดีกว่า
คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักสร้างสรรค์รายการโดยเครือข่ายวิทยุเพื่อเด็กและครอบครัวภาคใต้โดยการสนับสนุนจากกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติยูนิเซฟค่ะ
Ya, sidang pendengar yang dikasihi sekalian, sekali lagi sidang pendengar duduk bersama dengan ruangan kasih mesra ibu bapa membawa keluarga bahagia yang mana disokongi oleh กองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติ ataupun UNICEF.
คุณผู้ฟังคะก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกัน นั่นคือช่วงคุณรู้หรือไม่ค่ะ
พ่อแม่อุ่นใจ ครอบครัวอุ่นรัก เสนอช่วง คุณรู้หรือไม่
คุณรู้หรือไม่คณะกรรมาธิการสิทธิเด็กมีความคิดเห็นอย่างไรต่อรายงานของประเทศไทยจากการที่อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กกำหนดให้รัฐภาคีต้องจัดทำรายงานต่อคณะกรรมาธิการสิทธิเด็กณกรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ประเทศไทยได้จัดส่งรายงานไปเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คณะกรรมาธิการสิทธิเด็กตั้งข้อสังเกตต่อรายงานของประเทศไทยว่าการดำเนินงานของประเทศไทยมีความก้าวหน้าหลายประการแต่ยังมีข้อห่วงใยในหลายด้านได้แก่การปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็กผู้ลี้ภัยการบังคับใช้กฎหมายกับเด็กการพัฒนากลไกด้านการคุ้มครองและช่วยเหลือเด็กที่ตกเป็นเหยื่อของการถูกทำร้ายและถูกแสวงประโยชน์ทางเพศทั้งที่เกิดในครอบครัวและนอกครอบครัวกลุ่มเด็กที่ขาดโอกาสการเข้าถึงบริการขั้นพื้นฐานมากที่สุดได้แก่เด็กกลุ่มชาติพันธุ์เด็กลี้ภัยเด็กเร่ร่อนเด็กอพยพเด็กยากจนเด็กที่กระทำผิดเด็กพิการและเด็กที่ถูกค้ามนุษย์และรวมไปถึงเด็กที่ได้รับผลกระทบจากความรุนแรงในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อายุขั้นต่ำของเด็กที่ต้องรับโทษทางกฎหมายซึ่งปัจจุบันอยู่ที่สิบขวบซึ่งถือว่าเป็นอายุที่ต่ำเกินไปนี่แหละครับข้อคิดเห็นของคณะกรรมาธิการสิทธิเด็กที่มีความเห็นต่อรายงานความก้าวหน้าด้านสิทธิเด็กของประเทศไทยและแน่นอนว่าเป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปที่จะต้องนำไปปรับปรุงแก้ไขตามข้อห่วงใยดังกล่าวพบกับคุณรู้หรือไม่ใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ
Hei, duk buat gapo tu?
Ni kita nak hantar S M S bersama dengan ruangan พ่อแม่อุ่นใจ ครอบครัวอุ่นรัก atau ruangan kasih mesra ibu bapa membawa keluarga bahagia untuk nak ambil hadiah lah.
Hei, sungguh ke? Kalau gitu kita nak atas tek weh. Pah nak buat bek tu?
Eh, senang saja. Ambil telefon tangan mari. Kemudian masuk menu ข้อความ Kemudian tekan di angka dua lapan dan tulis nama kita dan juga bakal kita. Hantar mari di nombor empat lima lima empat lima dua dua. Lepas tu, tunggu hadiah di rumah selalulah.
Oh, kalau gitu nak nanti gapo lagi? Marilah kita nak atas tek weh.
คุณผู้ฟังคะรายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะขอขอบคุณกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติยูนิเซฟผู้ให้การสนับสนุนรายการขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการค่ะวันนี้ดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์คุณอิบรอเฮงมาเละและรายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักขอลาคุณผู้ฟังไปพร้อมกับบทดูอาที่คุณผู้ฟังสามารถนำไปใช้เมื่อพบกับเหตุการณ์ต่างๆได้ตามความเหมาะสมค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
Ya, akhir dulu dengan kata sekian, wassalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ربنا إنك أنت العزيز الحكيم โอ้พระผู้อภิบาลของเรา แท้จริง พระองค์ท่านทรงอำนาจสูงสุด และทรงปรีชาญาณยิ่ง
ท่านสามารถติดตามรับฟังรายการพ่อแม่อุ่นใจ ครอบครัวอุ่นรักได้ใหม่ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ ในเวลาเดียวกันนี้ สนับสนุนรายการโดยกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติยูนิเซฟ